สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้ ถ่ายคลิปกลางคืนเนาะ เกี่ยวเข่ากลางคืนครับ ก็เคยเกี่ยวเข่ากลางคืนทักเทื่อได้ไหม อันนี้ได้คิวกลางคืนครับ แต่หน้าปีนี้ยากหลายครับมีแต่น้ำ เพียงสองเทือก็บ่ตก ดีที่มันได้เขานะครับ ทั้งเขาเป็นโรค เขาพันเตี้ยมันเห็ดมันสามสี่ปีมันเลยเป็นโรค หมดแล้วครับ อุ้มหนึ่งก็ประมาณนี้อ๋อมืดเดี๋ยวบ่เห็น
เดี๋ยวเป็นยังโดดอะไรเด้อเป็นยังโดดอะไรเด้อ
เออบอกให้เราถอยเอานะ บอกแล้วบ่
ผมบอกเราผมก็เคยเกี่ยวอยู่ด้วยครับ ผมเคยลงมาเกี่ยวอยู่
อะไร โอ้เราเคยมาเกี่ยวอยู่แม่นบ่
ครับ
บอกให้ให้ถอยออกมาแล้วก็ดันหน้าเขาถอยออกดันหน้าเขา เครื่องบิน อ่าใช่ละ แบบแบบ
ใต้ของฟ้า น้ำแห้งก็จะเที่ยวใต้ของฟ้า
ใช่
ครับของฟ้าอยู่ข้างเห็นไหม
โอ้เออมันซึม มันซึมลงหันแต่ก็ลงนี่หน่อย นี่ก็นะ สงสัยถอยบ่ได้แล้วครับ โทรหากันเรื่องเด้อ เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน มันมืดจังซี่นะครับมันเบิ่งยากกลางคืน แต่ผู้เบิ่งคลิปก็คง ก็คงสิเบิ่งยากนำเนาะกลางคืนเนาะ มัน สองสามทุ่ม มันขึ้นข้างแรมพอดี ต้องจะไปดึงกันเรื่องเนี่ย บอกเลยเด้อบอกว่าให้ เดินหน้าครับว่าเราก็ถอยหลังออก เห็นดึงเชือกแล้วเห็นเชือกแล้ว เวลาถ่ายวิดีโอนี่มีคนโทรเข้าปรับรถ ปฏิเสธไปแล้ว เบิ่งรถเกี่ยวลากกันครับบาดนี้โอ้ อ้าวไหวบ่น้อ รถไถก็ติดสามคันหม่องนี่แล้ว โอ้สิเฮ็ดจั่งใดครับ ดินหม่องนี้ดีครับ พอเขาพยายามเฮ็ดให้แห้งแล้วฝนก็มา พอฝนมาแล้วเป่งสองเทื่อขาดแล้ว ฝนมาเทื่อสอง ก็เลยจัดเลยครับ เอาน้ำลงเลย แล้วจะเอารถไถไถ เอารถเกี่ยวดันกันนะ ดึงกันมาเนี่ย เดี๋ยวนะครับผม บ่มีขาตั้งหรอกครับโทรศัพท์ธรรมดาเดี๋ยวเหยียดขาหนังจะเข้ากัน โอ้
ฟังตรงนี้ เกี่ยวอะไรเกี่ยวมาตรงนี้ ลองไปบ้างฟังตรงนี้ เกี่ยวฟังตรงนี้ละเออ
เดี๋ยวฟังนี่นะเจ้าฟังแล้วมึงยืนดูละ
เออ เกี่ยวเดี๋ยวถอยเสียบถอยเสียบเอาก่อนถอยใจมันดึงออกไปน่ะ
เจ้ามังจ้ะเจ้ามาขังนี่เจ้าได้บ่
เกี่ยวไอ้นี่แน่แน่ฟังตรงนี้
พอได้รถดึงกันน่ะ เจ้ามังจ้ะ
ว่าผมรอกันน้ำมั้งจะถอยเอา
เออ
แลนมารอกันนะแล้วก็ถอยกลับไปแล้วก็เล่นเสียบเอาเสียบเอา หันหน้าไปทางพุ่น
เนี่ย อะไรพวก
ว่ามันบ่อยน่ะมันหอดดินแกนแล้วแต่ว่ามันมี
อ๋อ
หอดแล้ว
รถเกี่ยวคันหนึ่งติดครับเดี๋ยวคันนี้มาลาก ได้ยินว่าต้องเอาน้ำใส่อีกว่าท่าน โอ้มื้ออื่นสิได้สูบน้ำใส่อีกนะนี่ คืนนี้ก็คงสิได้ยุติ เพราะมันสิติดทั้งสองคันครับมันเป็นดินดินเหนียวครับ มันเป็นเอ่อพื้นที่หินโคกหินแห่ครับ แล้วก็จะขุด เอ่อเขาพอเราขุด ขุดหน้าดินออกให้มันเป็นหน้านะครับ แล้วรถไถ รถไถก็ติดสามคันครับแกนี่นะ ผมก็ว่าผมสูบน้ำใส่อยู่แต่ว่าน้ำ น้ำยังบ่ทันพอ น้ำยังบ่ทันพอ คิดว่าถ้าสูบอีกมือนึงน้ำสิพอแต่ว่ามันได้คิวรถ รถก็เลยมาหกโมงแล้ว ก็เลยบ่ไหว โอ้ผมก็ว่าอยู่ น้ำบ่พอว่าท่าน น้ำบ่พอก็เลยเลิกเลยเหนียว คือต้องสูบน้ำใส่แล้วนะ แล้วก็จะมาแก้งาน ของด้านหน้าเนี่ยครับรถไถ ติดสามคัน นี่ยางเราจมคักกว่านี้อยู่นะ สิได้สูบน้ำใส่แล้ว ก็ถอยญาติเราก็สั่งอยู่ สูบบ่ทันนะครับรถมาเร็วกว่า ที่จริงก็น้ำท่วมนะน้ำท่วมหลังตีนหมดอ่ะ ให้ทั้ง ทั้งหน้าไปหมดเพียงเครื่องแข้งอยู่ แต่เวลา เขาเจ้าเกี่ยวแล้วมันกานั่นน่ะ มันก็ซึมไปใส่หม่องมันเป็นร่อ มือนคงได้เอาไอ้รถไถมาตั้งโคโลใส่เลย โคโลอยู่พี่แล้ว อย่างที่แล้วครับชีวิตชาวนาเฮามัน เฮาคุ้นเคยนะครับเฮาก็บอกเพิ่นอยู่ได้ว่าเอาหน้าสวมเข้ามาเอาถอยหลังเอาเด้อ ย่านติด พอตีนตะขาบมันก็น้อยๆเนาะ นี่นี่นี่รถไถกับเวียนนั่นเองแหละครับเป็น เป็นบ่อบาดาลไปเลยบ้าเนี่ย แล้วผมลงไปหว่านปุ๋ยก็ยากยากอะ มันเป็นบ่อบาดาล อ่าช่วงปั้นจะบ่ปันใดหรอกครับ ช่วงรถมาเกี่ยวสิครับมันเป็นบ่อไปเลย คันอยู่ใกล้ๆนี่เป็นรถเก่าคันอยู่ไกลๆเป็นรถใหม่ครับ แต่รถใหญ่มันบ่ค่อยติด แต่เขาก็ย่านคือกัน สงสัยคันนี้สิขึ้นแล้วล่ะ ก็ด้วยน้ำฝนพายุนั่นแหละครับคันแมงกีนั่นแหละ กับเอ่อร่องมรสุมมาก่อนหน้านั้น ขึ้นแล้วครับคันนะ คืนนี้ก็คงยุติแค่นี้ก่อนแล้วก็ แล้วสิกล้ามาเก็บงานมาบุนะหลังจากสูบน้ำใส่ ขอบคุณทุกท่านครับช่องมือใหม่เห่อรถไถ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ Subscribe ด้วยครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับปลดหนี้ปลดสินได้ทุกท่านที่รับชมครับ